สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับรีบเกม Free Fire นะครับวันนี้ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับก่อนที่จะเปิดเซิร์ฟนะครับเราก็มาดูกันก่อนนะครับว่าเซิร์ฟเปิดแล้วเนี่ยจะมีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับหลักๆเลยก็หน้าล็อบบี้นี่แหละนะครับเราจะเปลี่ยนใหม่เนาะแล้วก็จะเป็นทางด้าน login นะครับหรือว่า login แบบว่าออกจากระบบนี่แหละเราสามารถออกจากระบบทุกเครื่องในรอบเดียวได้นะครับอ่านะฮะก็ดีไว้นะครับก็ทุกคนก็มาดูตรงนี้ได้นะครับว่าดีไม่ดีนะครับอัปเดตก็คือจะได้ของพวกนี้หมดเลยนะครับเนาะนี่เห็นไหมที่พอพูดถึงนะครับปุ่ม logout นะครับนั่นเองรางระบบรางวัลนะครับ patch ใหม่แล้วก็เป็นตราอันดับเทพสตาร์ใหม่นะครับปรับสมดุลอาวุธนะครับก็ไปเป็นทางด้าน อาร์คนะครับ เอ็ม ซี สี่หนึ่งศูนย์นะครับ เอ็ม หกสิบ จี สามสิบหกนะครับพัดมานะครับหรือว่า shotgun นั่นเองนะฮะ ปรับตัวละครนะครับสกายเลอร์ drop ลงนะครับแคนแคนตะเพิ่มขึ้นนะครับเนาะปรับสมดุลนะครับปรับช่อง skill ไม่ต้องใช้ทองอัพนะครับผมเยอะเลยนะครับแล้วก็จะเป็นอัปเดต patch ใหม่นะครับที่แบบว่ามีของใหม่เข้ามานั่นเองคลังแสงอาวุธคืนชีพเองได้ไอเทมใหม่หรือว่าการที่แบบปรับปรุงประสบการณ์เพิ่มเข้ามาเล่นใหม่นะครับก็จะเพิ่มให้เพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่มน้อยลงนะครับไม่เชื่อเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูคลิปของ จี เอ็ม แล้วกันนะครับเนาะขออนุญาตนะครับผมนะฮะเล็กน้อยแล้วกันเนาะอืมก็ประมาณนี้ครับทุกคนนะครับอืม ไปดูได้ใน YouTube อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าคะแนนแรงหรือว่า สี่สี่ อะไรใหม่นะครับฉายาใหม่อะไรประมาณนี้นะครับสมดุลอาวุธก็ประมาณนี้เลยอันนี้รางวัลสำหรับซีซั่นใหม่นะครับเนาะก็จะเป็น เอ็ม ซี หนึ่งศูนย์ นะครับอืม อันนี้จะเป็นทางด้าน น่าจะเป็นแบบว่าตัวนั้นนะครับทุกคน อันนั้นอะที่คืนชีพใหม่นะครับไม่ใช่คืนชีพดิเขาเรียกว่าตัวนี้ครับ อืมเดี๋ยวให้ดูนะครับ มันคือคลังอาวุธเออไม่ใช่ที่คืนชีพนะครับเขาเรียกว่าคลังอาวุธใหม่นะครับถ้าตามตรงนี้นะครับ ตามตรงนี้นะครับปิดปิดยอมปิดปิดให้อ่านี่นะครับตามตรงนี้เลยเป็นคลังอาวุธตาม drop ตามจุดเลยนะครับก็ถือว่า โอเคนะเออนะครับดีขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นปรับ การขับรถนะครับแบบขึ้นโค้งขึ้นเขาง่ายขึ้นนะครับอะไรประมาณนั้นนะฮะที่บอมเคยรีวิวไว้เนาะอืม แล้วก็จะเป็นแบบว่าโดนรถชนนะครับ drop ลงนะครับก็จากปกตินี่ชนสองร้อยห้าสิบแปดอันนี้ชนแบบว่า ชนเบาลงอะไรประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าชนโดนชนไม่ตายอะไรอย่างนี้นะสายขับรถก็น่าจะอยู่ยากนิดนึงนะฮะอืม แล้วก็อันนี้จะเป็นโปรไฟล์ใหม่นะครับเนาะก็ถือว่าสวยขึ้นนะครับเห็นไหม อืม ก็ประมาณนี้เลยแล้วก็จะเป็นทางด้านจุด mark นะครับที่วอมเคยพูดถึงในชุดในคลิป short ไว้นะครับเนาะ จุด mark ซี สี่อะไรต่างๆนานานะครับอัปเดตตัวละครนะครับที่วอมพูดไปนะครับอืมแล้วก็ช่อง สำหรับตัวละครหรือว่าหน้าโปรไฟล์ใหม่นั่นเองที่บอมพูดถึงนะครับอันนี้ก็เคยพูดถึงไว้ในช่องคลิป short เหมือนกันนะครับ แล้วก็ระบบแต่งงานระบบ ในเกมนะครับโหมดใหม่นั่นเองนะครับก็จะเป็นระบบการยิงการอะไรใหม่นะครับกระสุนกระสุนแล้วก็มีอะไรอีกไหม น่าจะมีประมาณนี้นะครับหลักๆนะครับที่แบบว่าอัปเดตใหม่เนาะแล้วก็ชุดใหม่แน่นอนมีแน่นอนนะครับชุดใหม่เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะสำหรับชุดใหม่นะครับก็อาจจะแบบว่ารอเซิร์ฟเปิดก่อนเดี๋ยวอาจจะรีวิวให้นะครับเพราะว่า จี เอ็ม ก็น่าจะส่งให้อยู่แล้วนะครับเนาะหลักๆก็จะประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตนะครับผมขาดตกบกพร่องหรือว่าทุกคนแบบว่าสนใจตรงไหนสำหรับอัปเดตใหม่นะครับก็สามารถไปดูใน Garena Free Fire เซิร์ฟหลักได้นะครับเนาะแล้วก็ใครที่แบบเข้าเกมไม่ได้เดี๋ยวก็เข้าได้เนาะอืมถ้าพี่บอมลงคลิปนี้ไปเนาะ อืม ที่บอมลงคลิปนี้น่าน่าจะประมาณวันที่สิบ สิบเอ็ดประมาณนะทุกคนเพราะว่าปิดปิดอัปเดตประมาณสิบเอ็ดเนาะอืมผมอัดไว้ก่อนประมาณหนึ่งวันนะครับทุกคนเนาะอย่าลืมนะครับก็อัปเดตอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเนาะเป็นอะไรที่เข้ามาใหม่เยอะเลยนะครับอะไรที่แบบว่า เข้ามาใหม่เนี่ยมันก็ที่จริงอ่ะมันก็อยู่เซิร์ฟนอกนะเดี๋ยวผมเข้าเซิร์ฟนอกให้ดูดีกว่าทุกคนนะครับจะจะได้แบบว่าดูกันทั่วถึงนะครับ โอเคเราอยู่เซิร์ฟนอกแล้วนะครับเดี๋ยวลองพาทุกคนมาดูเนาะว่าอะไรจะเข้ามาใหม่บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ หลักๆครับก็จะเป็นกิจกรรมคล้ายๆแบบนี้แหละนะครับของฟรีเนาะ หลังอัปเดตมาใหม่นะครับก็จะเป็นสายฟรีนั่นเองนะครับอืมก็รอได้เลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูในตู้กันนิดหนึ่งนะครับว่ามีอะไรใหม่หรือเปล่านะครับ ชุดนี้เป็นชุดเก่านะครับผมเนาะแล้วก็น่าจะเป็นทางด้านหัวจันทาจะมาอีกแล้วเหรออืม หัวจันทาหัวกระต่าย นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชุดใหม่นะครับสำหรับโกรโยน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะคุณดูต้องรอดูนะครับว่าของไทยจะเป็นอันไหนนะครับอืม อันนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับอืมไม่มีอะไรเพิ่มนะครับนอกจากแบบว่าอันเก่าๆอยู่นะครับเนาะ ก็ เหมือนไทยเลยนะครับเนี่ยเขาก็แจ้งเหมือนกันนะครับว่าอัปเดตอะไรแล้วมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับอืม ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมจากเซิร์ฟไทยมากนักนะครับก็ น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอซับอัปเดต patch ใหม่เนาะก็จะได้แบบว่าสรุปทีเดียวนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะนี่รวมข้อสรุปคร่าวๆว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างเนาะยังไงก็ผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นเว็บเติมเกมนะครับเข้ามาเลยเติมเกมแล้วก็ที่ บี ดอท คอม นะครับให้ทุกคนคลิกเข้ามานะครับง่ายๆนะครับนี่เติมเกมผ่านรูปแบบหลายๆอย่างนะครับหลายๆโปรก็เติมผ่านอ่า ShopeePay นะครับนี่ก็คลิกเข้ามานะครับก็ใส่ ยู ไอ ดี นะครับสมมติแบบนี้นะครับปึ้งแบบนี้เลยนะครับให้เราใส่ ยู ไอ ดี หรือว่าเติมผ่าน ShopeePay ธนาคารหรือว่า เซเว่น หรือว่าธนาคารใหม่นะครับก็จะเป็นทางด้านอ่าไทยพาณิชย์เอ้ยไม่ใช่ไทยพาณิชย์นะครับเป็นธนาคารกรุงเทพหรือเปล่าตรงนี้นะครับอ่ามีโบนัสพิเศษด้วยทุกคนดูดิ เออเติมผ่านธนาคารนะครับดูดีครับทุกคนสามารถใส่ต้องการการเติมผ่านจากบัญชีธนาคารเท่านั้นนะครับนี่ ธนาคารแบบได้โบนัสด้วยนะครับหกสิบแปดเพชรเท่ากันเลยนะครับทุกคนนะครับก็เป็นโบนัสพิเศษแบบใหม่นะครับอ่านะครับเติมผ่านธนาคารกรุงเทพนะครับผมหลักๆก็ประมาณนี้ครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับผม